ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
ครับวันนี้ผมมีสัก ห้า ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Economic Data นะครับที่ออกมาเยอะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเงินเฟ้อเนี่ยก็ทำให้ตลาดตกใจนิดหนึ่งนะครับ bond yield ปรับขึ้นไป อันที่สองก็คือ มันจะมีเรื่องของเทียบกันระหว่างสัญญาณหรือเทรนด์นะครับกับคลื่นรบกวนนะครับจาก Data Economic Data ที่กล่าวไปที่เราเห็นเนี่ย เราคิดว่ามันมีสัญญาณ รบกวนเยอะนะครับมากกว่าสัญญาณที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทรนด์จริงๆของเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็มาเรื่องของระดับ bond yield นะครับที่เด้งขึ้นมาเนี่ยจริงๆเราคิดว่าเป็นโอกาสในการซื้อตราสารหนี้ทั่วโลกที่น่าสนใจแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือเกี่ยวกับตราสารหนี้นะครับก็จะเป็นอีก sector หนึ่งนะครับ High Yield Bond นะครับหรือว่า ตราสารหนี้ที่มีเรตติ้งต่ำกว่า Investment Grade นะครับมาดูมุมมองการลงทุนกันนิดหนึ่งเราสุดท้ายจะปิดด้วยเรื่องหุ้นนะครับอย่างที่เรา เรียนมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับเชื่อว่าการปรับขึ้นของหุ้นในปีนี้มันจะขยายวงกว้างขึ้นนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำการลงทุนที่อิงกับมุมมองตรงนั้นเป๊ะๆเลยนะครับ ถ้ามาในแง่ของ Product ก่อนนะครับในส่วนของ Core Portfolio ทางด้านซ้ายอยากจะเน้นอันที่หนึ่งนะครับ วันนี้เรากำลัง ไอ พี โอ นะครับ เค เค พี Asset Management นะครับ ไอ พี โอ กองที่ชื่อว่า Global Credit นะครับ จี ซี ยู ไอ นะครับลงทุนในกอง Oaktree Global Credit นะครับ ไอ พี โอ จะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับก็อันนี้จะมีตราสารหนี้ที่เป็นเรียกว่าเป็น High Yield นะครับหรือว่าต่ำกว่า Investment Grade เนี่ยประมาณสัก อาจจะสักโดยส่วนใหญ่นะครับสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยอยากจะมาคุยกันนิดนึงว่ามุมมอง สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับในส่วนของ High Yield เนี่ยเรามองอย่างไรนะครับแล้วก็ในแง่ของพอร์ตเสริมด้านขวานะครับก็จะเน้นข้อสามนะครับอย่างที่เรียนไปนะครับมาดูเรื่อง Structure Note ที่จะอิงกับว่า ผลตอบแทนจะ เราจะได้ผลตอบแทนนะครับในภาวะถ้าเกิดว่าการปรับขึ้นของหุ้นเนี่ยมันขยายวงกว้างขึ้นนะครับ ไปดูสัปดาห์ที่แล้วเร็วๆนะครับการเคลื่อนไหวหลักๆจะเป็นทางด้านขวาบนนะครับ bond yield ปรับขึ้นแรงเหมือนกันนะครับสิบ basis point ตัวสิบปีสหรัฐมาอยู่ใกล้ๆ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้บอนด์ทั่วโลกเนี่ยขาดทุนไปประมาณสัก จุดสอง จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ bond yield ที่เด้งขึ้นแรงนะครับจากการประกาศเงินเฟ้อในสหรัฐนะครับก็ทำให้หุ้นสหรัฐเนี่ยย่อตัวลงไปพอสมควรนะครับแต่ว่าจบสัปดาห์ก็ ปรับขึ้นมานะครับแล้วก็ติดลบแค่เล็กน้อยนะครับ จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสังเกตก็คือใน region อื่นๆเนี่ยทั้ง develop market ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือญี่ปุ่นรวมทั้ง emerging market เนี่ยปรับขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้อเมริกาจะปรับลงนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของ ข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับก็จะเป็นเงินเฟ้อทั้ง ซี พี ไอ หรือว่า consumer price นะครับเงินเฟ้อผู้บริโภคของสหรัฐเดือนมกรารวมทั้ง พี พี ไอ นะครับเป็น producer price นะครับอันนี้ทางฝั่งผู้ประกอบการนะฮะ ก็ต้องบอกว่าสูงกว่าคาดนะครับทั้งคู่เลยนะครับถ้าเราดูในระดับของเงินเฟ้อพื้นฐาน นะครับดูเป็น month on month นะครับก็ตัว ซี พี ไอ เนี่ยออกมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ การคาดการณ์คือ ศูนย์จุดสาม นะครับเรายังเห็นราคาสินค้านะครับปรับตัวลดลงแต่ว่าเงินเฟ้อภาคบริการนะครับเนี่ยมันร้อนแรงกว่าที่ตลาดแล้วก็เราคิดพอสมควรนะครับ ส่วน producer price นะครับก็สูงกว่าคาดเยอะเลยนะครับออกมาที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ การคาดการณ์คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าไปดูเงินเฟ้อตัวที่เฟดเขาดูเป็นหลักนะครับจะชื่อว่า พี ซี อี inflation นะครับถ้าไปดูตรงนี้นะฮะจะประกาศประมาณปลายเดือนนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะสอดคล้องกับ ซี พี ไอ นะครับแล้วก็ พี พี ไอ ด้วยนะครับก็น่าจะออกมาประมาณสัก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ตลาดก่อนที่จะมีการประกาศเงินเฟ้อ ซี พี ไอ เนี่ยคาดกันประมาณสัก ศูนย์จุดสอง นะครับถ้าออกมา ศูนย์จุดสี่ เนี่ยก็น่าจะสูงกว่าคาดพอสมควรแล้วก็ถ้าเราดูนะครับกราฟขวาล่างเนี่ยจะเห็นว่าช่วงเดือนหลังๆเนี่ยเฉลี่ยประมาณสัก จุดสอง นะครับถ้าเด้งขึ้นมา จุดสี่ เนี่ยก็ทำให้ตลาดตกใจนะครับซึ่งก็เป็นเหตุผลที่บอนด์ยิลด์มันปรับขึ้นแรงสัปดาห์ ที่ผ่านมานะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับมีตัวเลขที่สำคัญเหมือนกันทางด้านเศรษฐกิจที่ออกมาอ่อนกว่าที่คิดเยอะเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ Retail Sales นะครับยอดค้าปลีกสหรัฐเนี่ยร่วงลง จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดือนก่อนหน้านะครับในเดือนมกราคมคาดการณ์เนี่ยค่อนข้างจะ ทรงๆนะครับประมาณลบจุดหนึ่งก็ถือว่าแย่กว่าการคาดการณ์เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่เรียกว่า conflict หรือว่าตรงข้ามกันนะครับกับเงินเฟ้อ นะครับทีนี้เราไปดูนะครับเราจะตีความจากสัญญาณนี้ยังไงก็ต้องบอกว่า ข้อสรุปหลักๆของเราคือว่ามันมีคลื่นรบกวนเยอะนะครับในเดือนมกราคมด้วยเหตุผลต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเห็นสัญญาณไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยตัวเงินเฟ้อผู้บริโภคนะครับ ซี พี ไอ เนี่ยคลื่นรบกวน ที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันมีสิ่งที่เรียกว่า January Effect Effect นะครับก็คือว่าเราเห็นมาสองปีแล้วนะครับเดือนมกราเนี่ยมันจะร้อนแรงหน่อย นะครับมันมีการปรับ รายการสินค้าหรือบริการบางอย่างนะครับ ในตะกร้า ซี พี ไอ นะครับซึ่งเราก็ไปดูที่ออกมาเนี่ยจริงๆไอ้พวกที่มีการปรับราคาเยอะๆในเดือนมกราคมเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ผลักดันเงินเฟ้อตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าในเดือนถัดๆไปเนี่ยมันน่าจะแผ่วลงมาได้นะครับอันที่สองเนี่ยเรื่องของ Retail Sale ที่มันอ่อนตัวมากๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ในความเป็นจริงก็ไม่น่าจะอ่อนขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันได้รับผลกระทบจากเดือนมกราคมนะครับที่ในอเมริกาก็ มีเรียกว่ามี disruption นะครับฤดูหนาว หนาวจัดกว่าปกตินะครับก็อาจจะกระทบตรงนี้บวกกับเรื่องของการปรับค่า retail sales นะครับตามปัจจัยฤดูกาลเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ในเดือนมกรานะมันต้องบอกว่ามันมีคลื่นรบกวนนะครับมากกว่าสัญญาณของเศรษฐกิจที่แท้จริงนะครับในเดือนมกราคม เราก็กลับมาดูเนี่ยนะครับต้องพยายามดูตัว ชี้วัดนะครับหรือว่า Data ที่หลากหลายนะครับก็น่าจะพอสรุปได้ว่าเศรษฐกิจยังดีอยู่นะครับแต่ว่ามันมีการชะลอตัวลงมาแล้วก็เงินเฟ้อถึงแม้จะร้อนแรงในเดือนมกราคมเนี่ยเชื่อว่าในเดือนถัดๆไปเนี่ยมันจะเห็นการแผ่วลงมาได้นะครับก็ยกชาร์ตเดิมออกมานะครับตัวแท่งที่เป็นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของ ตัว spending นะครับของ consumer ในอเมริกานะครับที่ผลักดันโดย demand นะครับจะเห็นว่ามันลดความร้อนแรงกว่าปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ลงมาเยอะแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย โดยเฉพาะมองประกอบกับเรื่องของ supply นะครับมันก็ การการ supply chain ต่างๆนะครับหรือว่าการขาดแคลนคนงานวันนี้มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาแล้วนะครับมันก็ไม่ได้ไม่ได้ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันร้อนแรงเกินไปแล้ว demand มันก็ไม่ได้ร้อนแรงมากเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะ ชะลอนะครับค่อยๆชะลอลงมาได้ถึงแม้เดือนมกราเนี่ยจะเซอร์ไพรส์หลายๆคนนะครับ ก็ การที่ bond yield เด้งขึ้นมาเพราะเรื่องเงินเฟ้อที่สูงกว่าคาดเนี่ยเรามองว่าเป็นโอกาสการลงทุน นะครับนอกจากเรื่องภาพเศรษฐกิจที่เราเล่าไปนะครับเรื่องของ valuation นะครับความถูกความแพงของตราสารหนี้นะครับถ้าดูจากพันธบัตรสิบปีสหรัฐเนี่ยเราคิดว่าก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับกราฟตารางซ้ายมือบนนะครับก็จะเป็นตัวบอกว่า ระดับของ bond yield ที่ประมาณ สี่จุดสอง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันสอดคล้องกับการคาดการณ์เรื่องการปรับลดดอกเบี้ยของเรานะครับแล้วก็ของเฟดนะครับที่สามครั้งในปีนี้นะครับ อันขวาถัดมานะครับด้านบนนะครับเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยจะเป็นการคาดการณ์การปรับลดดอกเบี้ยของตลาด นะครับสีฟ้าเนี่ยเป็นเป็นการคาดการณ์ของเราแล้วก็แบงก์อเมริกานะครับแล้วก็จุดสีเหลืองเนี่ยเป็นของเฟดเองนะครับจะเห็นว่าก่อนหน้านี้สีน้ำเงินมันจะลงมาค่อนข้างลึกเร็วกว่า ทางเฟดแล้วก็เราคาดการณ์นะครับแต่วันนี้มันเข้ามาใกล้กันมากขึ้นนะมันก็ตลาดไม่ได้เวอร์เกินไปแล้วนะครับในแง่ของการคาดการณ์การลดดอกเบี้ยนะครับ อยากจะโชว์กราฟขวาล่างด้วยนะครับอันนี้เป็นมุมมองระยะยาวนิดหนึ่งนะครับว่า ปกติ ถ้าดูไอ้ สี่จุดสอง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันดูเป็นดอกเบี้ยหรือ bond yield ที่แท้จริงนะครับตัดเงินเฟ้อออกไปเนี่ยจะตกประมาณแถวๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบอกเป็นระดับที่น่าสนใจนะครับปกติ real yield เนี่ยมันจะทะลุเกิน สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าศักยภาพการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้นะครับปกติเวลาทะลุขึ้นไปมันก็จะลงมาคล้ายๆกับครึ่งหลังของปีที่แล้วนะครับมันทะลุขึ้นไป สองจุดห้า เพราะว่าการเติบโตมันดีมากนะครับในไตรมาสสามเนี่ยไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันไม่ sustain อยู่แล้วนะครับคนก็คิดว่าเดี๋ยวก็ชะลอลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี growth เนี่ยคงไม่เห็นอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ที่ real yield ระดับใกล้ๆศักยภาพการเติบโตเศรษฐกิจที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องบอกว่าเป็นระดับที่น่าสนใจพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็จะไปถึงเรื่อง High Yield Bond นะครับอันนี้ก็จะอิงกับกองที่ทาง KKP Asset Management กำลัง launch นะครับตัว Global Credit ซึ่งมันจะมีตราสารพวก High Yield เนี่ยเยอะหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยเรามีน้ำหนักของ High Yield นะครับเทียบกับตราสารหนี้ในภาพรวมที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับปกติเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในสามนะครับของตราสารหนี้โดยรวมก็คือตกประมาณสัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่วันนี้เราให้น้ำหนักของ High Yield เนี่ยประมาณสักแถวๆ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ต้องบอกว่าให้น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะครับไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับจริงๆเราเห็นบทบาทของเครดิตนะครับ investment รวมทั้ง High Yield นะครับใน regime ที่ดอกเบี้ยมันจะค้างสูงนะครับเทียบกับในอดีตนะครับก็อันนี้ก็ขอเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับประเด็นแรกก็คือว่าเราคงหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยมากๆนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนจากดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับจากราคาตราสารที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอันนี้คาดหวังได้น้อยรวมทั้งเรื่องของ Credit Investment เนี่ยมันจะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวมด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีส่วนต่างของดอกเบี้ยนะครับที่จะเป็นตัวรับแรงกระแทกนะครับเวลาดอกเบี้ยหรือ bond yield ในตลาดมันเคลื่อนไหวแรงๆนะครับอันนี้เป็นภาพยาวที่เราคุยกันมาตลอดนะครับใน regime ที่ดอกเบี้ยมันจะค้างสูงนานนะครับแต่วันนี้ที่ผมจะเน้นเนี่ยคือเรื่องของภาพระยะสั้นประมาณสิบสองเดือนข้างหน้านะครับต้องบอกว่าเหตุผลที่เรา underweight นะครับหรือให้ high yield ต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยเป็นเหตุผลเรื่องความแพงนะครับคือ spread นะครับของ high yield bond เนี่ยเทียบกับตัวพันธบัตรเนี่ยมันแคบหน่อยนะครับเทียบกับค่าเฉลี่ยระยะยาวสักห้าปีแต่ว่าปัจจัยอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานทางด้านเครดิตนะครับทางด้านเศรษฐกิจนะครับรวมทั้งปัจจัยที่เป็นเชิงเทคนิคเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเอื้อกับ High Yield Bond พอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็โดยสรุปเนี่ยยังอยากจะให้มี High Yield Bond นะครับในพอร์ตในระดับที่ประมาณสักถ้าเอาเป๊ะๆนะครับตามโมเดลเราก็คือประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับตราสารหนี้โดยรวมนะครับแต่ว่าอยากจะเน้นนิดนึงนะครับว่าดอกเบี้ยก็ยังค้างสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นบางบริษัทที่งบดุลไม่แข็งแรงนะครับมีหนี้เยอะเกินไปก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับในแง่ของสภาพคล่องเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ยังอยากจะให้โฟกัสกับ Fund Manager นะครับที่เขามีความสามารถในการเลือกตราสารที่ดีนะครับแล้วก็สามารถลดนะครับโอกาสการขาดทุนนะครับทางด้านเครดิตได้นะครับซึ่งต้องบอกว่า track record ตรงนี้นะครับของ Oaktree นะครับ Global Credit นะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับไปดู fundamental นะครับที่สำคัญอย่างแรกนะครับเป็นภาพเศรษฐกิจเนี่ยพอความเสี่ยง recession risk ลดลงนะครับอย่างที่เราเห็นในตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาส default ในอนาคตของตราสารหนี้ high yield ก็ลดลงเช่นเดียวกันแล้วก็แรงกดดันจากเรื่องดอกเบี้ยนะครับจะดีขึ้นนะครับเฟดไม่น่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อแล้วนะครับอันนี้คงจะเข้าสู่ขาลงนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นขาลงเมื่อไหร่นะครับเราก็คาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็น่าจะตามมาด้วยการชะลอการทำ คิว ที นะครับในครึ่งปีหลัง การทำ คิว ที เนี่ยมันเป็นตัวดูดสภาพคล่องออกจากตลาดนะครับรวมทั้งตลาดตราสารหนี้ด้วยนะครับถ้าชะลอลงมาได้เนี่ยก็จะเพิ่มสภาพคล่องตรงนั้นเข้าไป นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของภาระในการ refinance ของ high yield bond issuer นะครับต้องบอกว่าค่อนข้าง สบายๆนะครับเพราะว่าช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยเขามีการล็อกนะครับกู้ยืมนะครับ ยืดอายุไปค่อนข้างยาว เพราะนั้น ในปี สอง ปีนี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องกลับเข้าไปตลาดแล้วก็ refinance เท่าไหร่นะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาลงทุน high yield bond นะครับ fundamental ของมันก็คือเรื่องของ default หรือการผิดนัดชำระหนี้นะครับวันนี้ถ้าดูซ้ายมือนะครับ สิบสอง เดือนย้อนหลังเนี่ยการผิดนัดนะครับตกประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยประมาณ ห้า ปีนะครับ แต่ต้องบอกว่าไอ้ตัว default rate ตรงนี้นะครับมันเป็น lagging indicator มากๆนะครับปกติมันจะสมมุติว่า เรากำลังเข้าสู่ช่วงที่ default rate กำลังจะลดลงเนี่ย ไอ้ตัว default ที่แท้จริงเนี่ยกว่ามันจะลดลงจริงเนี่ยมันจะตามมาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาตราสารหนี้ในตลาดเนี่ยมันจะสะท้อนล่วงหน้าไปไกลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้การดู default rate อย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้การตัดสินใจการลงทุนของเราผิดพลาดนะครับแล้วก็ถ้าคนมองดูกราฟซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นว่ามันปรับขึ้นมาก็อาจจะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะปรับไปต่อนะครับ การประเมินของเราก็คือว่ามันอาจจะปรับขึ้นต่อได้อีกไม่เยอะนะครับแล้วมันก็คงจะพีคนะครับแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ตัวที่เป็น indicator ที่ไวกว่าทางด้านขวามือเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของการปรับ อันดับเครดิตนะครับของ rating agency นะครับถ้าต่ำกว่าศูนย์เนี่ยหมายความว่าเป็นอัปเกรดนะครับถ้าเหนือแกนศูนย์ขึ้นมาเนี่ยคือเป็น downgrade นะครับจะเห็นว่าช่วงก่อนหน้านี้มันมีการ downgrade นะครับค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าการ downgrade เนี่ยผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังอยู่อยู่ในขาของอัปเกรดนะครับซึ่งถ้าไปดู indicator อื่นๆทางด้านปัจจัยเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องของสภาพคล่องในตลาดเนี่ย เราเชื่อว่าเทรนด์นี้จะเป็นเทรนด์ที่ดำเนินต่อไปนะครับก็คือว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาเป็น net upgrade นะครับแล้วก็ตัวของ default เนี่ยมันจะเริ่มนิ่งนะครับไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ทีนี้อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เรื่องของ narrative หรือ story ในตลาดที่คนพูดถึงกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ อย่างปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเวลา bond yield คือเส้นสีน้ำเงินนะครับเส้นสีส้มนะครับขึ้นแรงๆเนี่ยจะเห็นว่าตัว high yield spread เนี่ยมันก็จะถ่างขึ้นแรงเหมือนกันเพราะว่าคนกลัวว่า เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแรงแล้วก็เศรษฐกิจรับไม่ไหวแล้วก็เกิด recession นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราดูประมาณเดือน สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆ bond yield สิบ ปีสหรัฐคือเส้นสีส้มเนี่ยปรับขึ้นต่อนะครับแต่ว่าตัว spread เนี่ยมันแคบลงมานะครับเพราะฉะนั้น narrative หรือ story ของตลาดมันเปลี่ยนไปนะครับก็คือหมายความว่าตลาดเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจเนี่ยตัวเลขมันออกมาในภาพรวมค่อนข้างดีนะครับเพราะ bond yield ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นการสะท้อนนะครับเศรษฐกิจที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นตัว spread ของ high yield นะครับที่เป็นตัวบอกถึงความเสี่ยง default เนี่ย มันกลับลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็เราเชื่อว่าภาพตรงนี้มันเป็นบวกมากขึ้นนะครับไม่ได้เหมือนกับ dynamic ในช่วง สองพันยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้อันนี้ครับก็เป็นจุดที่ต้องยอมรับนะครับและเป็นเหตุผลที่เรา underweight ตัว high yield bond นะครับเพราะว่า ส่วนต่างของดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาว ห้า ปีอยู่นะครับแต่ต้องบอกว่า มันก็มีสาเหตุอธิบายได้นะครับ fundamental ดีขึ้นนะครับทั้งในเชิงของเครดิต default trend นะครับรวมทั้งเรื่องของภาพเศรษฐกิจ รวมทั้งปัจจัยเทคนิคนะครับก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเราเห็น ตัว high yield bond issuer นะครับแม้กระทั่ง rating ต่ำๆนะครับระดับ triple C นะครับซึ่งต้องบอกมีความเสี่ยงสูงมากเนี่ยเริ่มสามารถที่จะออกบอนด์ได้แล้วนะครับแล้วก็สภาพคล่องในตลาดของ high yield เนี่ยดีขึ้นเยอะนะครับจะเห็นว่าส่วนต่างของราคาที่ตั้งซื้อขายเนี่ยมันแคบลงมาเยอะนะครับเพราะสภาพคล่องในตลาดมันดีขึ้นนะครับด้วยภาวะอย่างเงี้ยจริงๆถึงแม้ spread มันจะแคบกว่าในอดีตนะครับแต่ว่าถ้าดู pattern แล้วเนี่ยถ้าไม่ได้มีอะไรมา disrupt ตลาดเนี่ยมันสามารถแคบได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นจุดที่ทำให้เรา underweight นะครับเพราะมันดูแพงแต่ว่าปัจจัยอื่นๆเนี่ยมันยังดูโอเคนะครับแล้วก็ยังแนะนำให้มีน้ำหนักของ high yield นะครับประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในพอร์ตรวมของตราสารหนี้ทั่วโลกนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของหุ้น วันนี้อยากจะไฮไลท์ประเด็นหลักๆอันเดียวนะครับที่เรากล่าวมาตลอดตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานะครับว่า หุ้นเนี่ยมันจะปรับขึ้นแบบขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับแทนที่จะเป็นแบบปีที่แล้วนะครับที่ผลักดันโดยหุ้นใหญ่หุ้น tech แค่เจ็ดตัวของสหรัฐนะครับ indicator ที่เราติดตามนะครับ เป็นบวกเป็นเดือนที่สองนะครับก็คือ global wave นะครับผ่านจุดต่ำสุดในเดือนมกราคมนะครับเดือนที่สองก็ยังเป็นขาขึ้นต่อนะครับเวลาที่ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับใน สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้าเนี่ย พวกที่เป็น cyclical stocks นะครับมันจะเริ่ม catch up นะครับก็คือหุ้นมันจะมีการปรับขึ้นในวงกว้างมากขึ้นนะครับ อันที่สองนะครับให้ดูแค่กราฟขวามือด้านบนนะครับ ไปถามสำรวจ Investor Survey ล่าสุดของ Bank of America นะครับถามว่า ไปดูในประเด็นที่ว่ามันมีการลงทุนกระจุกตัวของ Fund Manager ในจุดไหนมากที่สุดนะครับคำตอบยังเป็นเหมือนเดิมนะครับคือ Magnificent Seven นะครับก็คือหุ้นเทคขนาดใหญ่เจ็ดตัวของสหรัฐมันตรงนี้เองเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพลิกกลับได้นะครับ ทีนี้ก็มาถึงตัวที่การลงทุนที่ล้อกับการที่เราเชื่อว่าหุ้นจะปรับขึ้นในวงกว้างนะครับ อันนี้ก็คือ ไปลงทุนนะครับ อิงกับ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Equal Weight นะครับแล้วก็เทียบกับ Market Cap Weight นะครับหมายความว่าถ้าหุ้นมันปรับขึ้นในวงกว้างเนี่ยตัว Equal Weight หรือตัวน้ำหนักเท่ากันเนี่ยมันจะชนะตัว Market Cap Weight นะครับ ทีนี้ก็ง่ายๆเลยครับทำเป็น Structure Note หก เดือนนะครับเป็น Dollar Term ถ้าเกิดว่าตัว Equal Weight เนี่ย เท่าเสมอตัวหรือชนะนะครับตัว Market Cap Weight เนี่ย นักลงทุนนะครับจะได้ผลตอบแทนนะครับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ หก เดือน นะครับใน ยู เอส ดี term นะครับหรือว่าตกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ว่าถ้าออกมาแพ้นะครับก็เสมอตัวนะครับคือเป็น capital protection อันนี้ก็คิดว่าเป็นเป็น payoff profile ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะสอดคล้องกับมุมมองของเราพอสมควรเลยนะครับ ดูเร็วๆอีกสองชาร์ตนะครับก็คือชาร์ตนี้นะครับลองเทียบ ตัวราคาของ Equal Weight นะครับกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปกติที่เป็น Market Cap Weight เนี่ยวันนี้มัน extreme มากนะครับ Equal Weight เนี่ยแพ้ลงมาเยอะ นะครับแต่ว่าถ้าเทียบอัตราส่วนนะครับราคาตรงนี้ เวลามันมาถึงจุดนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีโอกาสจะเด้งขึ้นในระยะถัดไปเกือบทุกครั้งเลยนะครับถ้าเราดูประมาณสัก สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับกราฟขวาสุดนะครับอันนี้จะเป็นตัวอธิบายว่าทำไม Magnificent Seven นะครับหุ้น Tech เจ็ดตัวเนี่ยถึง perform ดีมากก็ต้องยอมรับนะครับอย่างไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นการเติบโตของมันนะครับกำไรต่อหน่วยเนี่ยถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับส่วนที่เหลือ ของตลาดนะครับที่ไม่โตเลยนะครับแต่ว่า dynamic ตรงนี้จะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเข้าสู่ ไตรมาสสี่นะครับจะกลายเป็นว่าตัวส่วนที่เหลือของตลาดอีกสี่ร้อยเก้าสิบสามตัวเนี่ยจะกลับมาเป็นผู้ชนะนะครับในแง่ของกำไรการเติบโตกำไรเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ structure ตัวนี้นะครับ structure note ตัวนี้น่าสนใจ นะครับก็ทั้งหมดของวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
รับเงินเข้าบัญชีไปเลย ห้าสิบ บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุน EDGE บนแอปพลิเคชัน KKP Mobile และกรอกโค้ดนี้
กำลังมองหาแอปลงทุนดีๆอยู่ใช่ไหม นี่เลย KKP Mobile แค่ดาวน์โหลดก็มีพร้อมให้ลงทุนหลากหลายสินทรัพย์จากทั้งโลก พร้อมรับบทวิเคราะห์อัปเดตสุด Exclusive ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการลงทุน ที่นี่ที่เดียว ดาวน์โหลดเลย
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile